สวัสดีครับ ไทยคาร์ฟนะครับ ฟาร์มจำหน่ายปลาคาร์พนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ วันนี้นะครับไม่ได้พาไปส่งปลาที่ไหนไม่ได้พาไปดูรถสปอร์ตรถสปอร์ตที่ไหนนะครับ วันนี้ ไทยคาร์ฟนะครับขอนำเสนอ คลิปนะครับที่พูดถึงปลาสายพันธุ์ที่ ตัวผมเองนะครับมีความชื่นชอบมากที่สุดนั่นก็คือปลาสายพันธุ์โชวะนะครับ โชวะคือปลาสามสีนะครับขาวดำแดงนะครับดำของเขาเนี่ยจะมีเสน่ห์มากคือจะมีตั้งแต่ในส่วนของบริเวณหัวไปจนถึงลำตัวที่เป็นแบบเป็นแผ่นเป็นผืนนะครับสามารถสร้างลวดลายให้กับตัวปลาได้ ตอนเล็กๆนะครับปลาบางตัวนั้นยังมีดำที่น้อยแต่ว่าในอนาคตนั้นปลาสามารถที่จะพัฒนาแบบดำแบบขึ้นมาสร้างเป็น pattern ใหม่ครับคือแบบสวยได้เลยนะครับแต่วันนี้นะครับจะพาไปพูดถึงโชวะจากฟาร์ม Sakai ฟิชฟาร์มครับซึ่งตอนนี้เขากำลัง เข้มข้นครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับผมได้มีโอกาสไปดูปลาที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นการไปคัดปลาที่ฟาร์ม Sakai ฟิชฟาร์มนะครับอยู่ที่ฮิโรชิมานะครับประเทศญี่ปุ่น ในตอนนั้นนะครับยังไม่มีเหตุการณ์โควิดเลยสามารถเดินทางไปได้แต่ในทุกวันนี้นะครับเป็นเวลามากกว่าสองปีแล้วครับตอนนี้ที่ทุกฟาร์มในประเทศไทยนะครับไม่มีใครสามารถที่จะ ไปคัดปลาที่ญี่ปุ่นได้นะครับก็คือต้องสั่งนำเข้ามาก็ถือเป็น คลิปสุดท้ายนะครับที่ผมนั้นมีโอกาสได้ถ่ายเก็บบรรยากาศต่างๆเกี่ยวกับ การคัดปลาที่ Sakai นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะดูบรรยากาศต่างๆสามารถไปดูได้ในคลิปเก่าของผมนะครับที่บอกว่า บินลัดฟ้าไปซื้อปลาคาร์ฟที่ญี่ปุ่นนะครับ ฟาร์ม Sakai นะครับเป็นฟาร์มขนาดใหญ่ที่อยู่ทางใต้ของญี่ปุ่นนะครับก็คือฮิโรชิมาแล้วก็เป็นฟาร์มที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับต้องบอกต้องบอกว่าโด่งดังมากในวงการปลาคาร์ฟทุกคนนะครับทราบดีนะครับถ้าบอกว่า Sakai ฟิชฟาร์มทุกคนรู้จักหมดครับแล้วก็ฟาร์มนี้ที่เด่นๆดังๆก็คือ โคกุกับ Sanke ครับที่ดังมากๆนะครับแต่ว่าหลายท่านยังมองข้ามเกี่ยวกับสายพันธุ์หนึ่งนะครับก็คือโชวะนะครับ ในปีนั้นครับผมไปนั้นผมได้มีโอกาสไปเจอกับปลานิไซที่เป็นโชวะ ของ Sakai ฟิชฟาร์มนะครับ ก็คือปลาชุดนี้ครับซึ่งก็มีความประทับใจมากนะครับ ก็เห็นแล้วก็เตะตาต้องใจแล้วก็ยังประทับใจมายันเท่าทุกวันนี้นะครับและในปีนี้นะครับไม่ใช่ปีนี้นะครับตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับทาง Sakai นั้นเขากำลัง ตั้งใจนะครับในการพัฒนาสายพันธุ์เกี่ยวกับโชวะของเขานั้นให้ออกมาเด่นมาดังเหมือนกับโคกุแล้วก็ Sanke ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกครับ ซึ่งในปีนี้นะครับ Sakai นั้นได้ทำการ breed ปลาออกมาจากสองแม่ปลาที่ได้มีการนำเข้ามาที่ประเทศไทยนะครับซึ่งก็มีอยู่ที่ไทยคาร์ฟแล้วก็ที่ไทยนิปปอนฟิชฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับโดยเป็นปลาจากแม่ปลาที่ชื่อว่าบูเบิร์ดนะครับเป็นปลาจากไดเนชิค่อยฟาร์มซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็จะมีแม่ปลาที่ชื่อว่าทันเดอร์เบิร์ดนะครับรู้สึกว่าจะเป็นปลาของ Sakai นะครับซึ่งมีการไล่สายมาแล้วนะครับ และในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูผลิตผลครับจากปลาสองแม่นี้ครับว่ารูปร่างลักษณะหน้าตานั้นออกมาน่าสนใจขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันครับ ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตนะครับให้อาหารปลาที่ฟาร์มก่อนครับ เช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับตื่นเช้ามาต้องเข้ามาเช็คปลาแล้วก็ให้อาหารปลานะครับด้วยอาหารปลาจากอความาสเตอร์นะครับ อย่างบ่อนี้นะครับเป็นปลาโทไซจาก Sakai ฟิชฟาร์ม ทั้งหมดนะครับ แล้วก็บ่อนี้ครับเป็นปลานิไซจากหลายๆฟาร์มนะครับมีทั้ง Sakai แล้วก็ปลาจากทาง นิกาต้านะครับไม่ว่าจะเป็นอีซ่าเรนิชินะครับโอซากะคอยฟาร์มทานิ โอ้ยเยอะแยะครับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ไทยคาร์ฟนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาคาร์ฟนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกๆท่านนะครับ
เนี่ยครับ สวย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 มาก
อันนี้คิดว่าจะเป็น Bluebird Bluebird
มาลาย Blue Bird เนาะคิดว่าใช่ไหมแต่นี่มันมีกี่สายพันธุ์นะจริงๆ
คิดว่า อันนี้เป็น Thunderbird Bluebird
คือ Thunderbird Blue Bird Thunderbird นี่เคยเห็นแต่ Blue Bird ยังไม่เคยเห็น
Thunderbird ล่าสุดมีเป็นโชว่ากิริน
นะครับโอ้สวยมาก อันนั้นก็จะมี ตัวที่โครงสร้างใหญ่มากๆเลย
ชิโร่
นี่เป็นโชเป็นเป็นโชว่าเนาะแต่ว่าเป็นลูกหลุดมาจากโชว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นชิโร่
เพราะว่า Sakai ตอนนี้มีเอ่อ ฮีก็มีฮีอุจิริตันโจโชว่าชิโร
อืมอืมใช่ใช่ใช่
จะมีแปลกๆฝั่ง
ครับ
Sakai
อ่านี่อิสรีเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก ที่ที่มีหลุดมาใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะเอมีลงประกวดด้วยค่ะงานพรุ่งนี้
ใช่
ที เอ็น เอพรุ่งนี้
สวยแน่ๆเลยสวยแน่ๆ
ตัวเล็กไปกี่โมงี
ของผมม ได้ไปเป็นฮิอุสรีที่มันเป็นกิรินด้วยสวย
อ๋อสวย
สวย นี่นี่คุณภาพดีมากครับ
อ่ะคนเล็กตักเองเลยค่ะตักเองเลย
ครับตัวนี้นี่ คุณเอชอบนะครับ คุณเอชอบปลาสไตล์นี้
独自在山坡，高处未算高。
อ๋อ
แน่ อ่าแดงสว่างดำเข้ม เห็นมันมีคินไดโชว่าตัวหนึ่งนะครับคินได
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่า
สวยมาก
ล่าสุดเนี่ย Sakai เขาได้คินไดโชว่ามาเยอะมาก
ครับนี่ครับสวยมากครับ
ใช่ค่ะคือ คือพัฒนาสายพันธุ์เอว่าดีอ่ะบัตรลาย Bluebird Thunderbird แม่เป็นโมโมแม่เป็นไดนิชิพ่อเป็นอิสซ่าอย่างเงี้ยค่ะบัตรลายสองพันสิบสองเป็นบัตรลายคอปบ้า
อืม
คอปบ้าเป็นแม่จากโอโมสโกะ
ครับ
พ่อจาก อิซ่า
เนี่ยโครงสร้างแต่ละตัวไม่ไม่มีไม่มีเอวเลยนะครับ body จะมาแบบ smooth มาเลย สวยมาก ทั้งที่เป็นปลาโตไซนะแต่ไม่ ไม่มีเอวเลย
ใช่ค่ะปลาอายุประมาณ ห้าเดือนหกเดือน
อืม การเจริญเติบโตก็ถือว่าดีมาก
อันนี้อายุโทไซนะคะ โทไซคอลเลกชันปี สองพันยี่สิบสอง
ครับ อันนี้ตัวปวดนะครับ ตัวปวดเลยตัวนี้
<laughs> วันนี้ยินดีให้ปล้นเลยยินดีให้ปล้นไป
วันนี้ต้องกลับไปอยู่ที่ไทยคาร์ฟนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับปลาตัวนี้นะครับ
<laughs>
สวยมากอ่ะ
ชิโร่
ที่ดูครับสวยมากครับมาโตโมโรสวย
ตัวไหนคะ
ตัวนี้เราตัดไปอย่างสวยมากเลย สวยสวยสวย
ใช่ สวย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  สโลแกนสวยสวย
มันสวยสวยคำเดียวไม่ได้ครับต้องสวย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 ต้องหลายสวยเพราะมันสวยมาก
คุณเล้งรับโชว์ว่ารับ ปลาหลักโอซันเก้ของ Sakai ไป
ๆครับ
ไปที่ฟาร์มเป็นไงบ้างครับผลตอบรับหรือรีวิวจากลูกค้าเท่าที่แบบอ๋อส่งปลาบ้านลูกค้าที่มี ซุปเปอร์คาร์
อ่าครับ
กำลังพูดถึงเลยกำลังเป็นที่โด่งดังในวงการปลาคาร์ฟเลย
ครับครับ ครับ ก็โชว่า Sakai เนื่องจากว่า Sakai เพิ่งจะมาทำแบบจริงๆจังๆเนาะตอนนี้ก็ทุกคนเขากำลังเริ่มทำการทดลองเลี้ยงนะครับดูพัฒนาการว่าจะเป็นยังไงแต่จริงๆแล้วอ่ะเราก็เห็นมาตั้งนานแล้วแหละมันไม่ได้มีมาแค่แค่ปีนี้หรอก
อืม
ไอ้ที่เป็นโชว่าของ Sakai เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างครั้งล่าสุดที่เราไปที่ญี่ปุ่นที่ได้ไปเนาะสองปีที่แล้วใช่ไหมก็จะมีโชว่าที่เป็นนิไซนะครับสวยมากครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับ ก็ผมว่าไม่แพ้ฟาร์มฟาร์ม อื่นที่ทำโชว่าดังๆหรอกครับ เพราะว่า Sakai เขาก็มืออาชีพอยู่แล้วครับเป็นระดับโลกอยู่แล้วครับนะครับ
ตอนนี้เท่าที่คุยกับทาง Sakai เขา เขาพัฒนา
อืม
สายพันธุ์โชว่าเต็มที่เลยค่ะ
ครับ
คือมีการเอา bloodline อื่นๆมา crossbreed
ครับครับ
แล้วก็จุดเด่นจุดขายของเขาคือ
อ่าจุดเด่นจุดเด่นคืออะไรเอ่ย
โครงสร้าง
ครับครับใช่ใช่
เขาจะเน้นโครงสร้าง คือเขา สิ่งที่เขาจะพัฒนาคือจะทำยังไงก็ได้ให้โชว่าโตเท่ากับ Kohaku ซันเก้
อืม
อันนี้คือที่ Sakai เขาจะพัฒนาสาย
ครับ
และดำ เมื่อก่อนหลายหลายปีก่อนนักเลี้ยงทุกท่านอาจจะบอกว่าโชว่าดำของ
อืม
Sakai ดำไม่ finishing
ครับครับ
กว่าจะมานี่คือนาน แต่ตอนนี้มีให้เห็นแล้วค่ะ
ครับ
เริ่มมา
มาแล้วครับเนี่ยครับ
ใช่
ถ้าอย่างตัวนี้ถ้าไม่บอกนะครับอยู่ๆผมเอาไปปนกับปลาที่ ร้านนะครับผมจะเป็นอีซ่าครับก็เข้าใจว่าเป็นปลาอีซ่าเลยครับ แต่จริงๆไม่ใช่ครับนี่คือชื่อว่า Sakai ครับ ตัวที่ดีมากครับสวยมาก
ใช่ค่ะ เขาได้เปรียบเรื่อง body เพราะว่า Sakai เรื่อง body ต้องมาเป็นหลัก เลี้ยงปลาโตทำไงให้เลี้ยงปลาโตนี่คือ นี่คือปัจจัยสำคัญในการ breed ปลาของเขาเลย
ครับ สวยจริงๆครับอันนี้ต้องยอมรับนะครับ ลองดูด้วย ปลาชุดนี้ดูครับว่าปลาเป็นยังไงครับนี่ปลาเป็นแค่ปลาอายุเท่าไหร่นะครับคุณเอ๋
ประมาณห้าถึงหกเดือนค่ะ
ห้าหกเดือนนะครับไซส์ตอนนี้ก็อยู่ที่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บางตัวยี่สิบห้าเซนไม่อยู่นะครับ โตไวมากครับโตไวมาก
ใช่ ก
แล้วครับ
็เผลอๆบางตัวนี่คือสามารถเรียกได้ว่าเป็นจัมโบ้โทไทยได้แล้ว
ใช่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  ใหญ่มากนะครับ
อัตราการโตดีค่ะ
ครับ ถ้ายังไงนะครับก็เดี๋ยวยังไงทุกท่านคนใดที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาดูปลาชุดนี้นะครับได้ที่ไทยนิปปอนนะครับ หรือใครที่ชอบสไตล์การเลือกปลาของผมนะครับ ก็ไปดูได้ที่ไทยคาร์ฟนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกินลินกันไหมคะ
ได้ครับ
กินรินกินลิน
และนี่นะครับก็คือปลา โชวะจาก Sakai ฟิชฟาร์มที่เป็นกิรินนะครับครั้งแรกนะครับที่ผมได้เห็นแล้วก็ได้เลี้ยงนะครับก็จะเลี้ยงไปกับ พี่ๆน้องทุกท่านนะครับสำหรับท่านที่สนใจอยากจะเลี้ยง ปลาโชวะกิรินจาก Sakai ฟิชฟาร์มครับส่วนนะครับ กิรินนั้นจะมีความการเจริญเติบโตนั้นจะช้ากว่าปลาอื่นเหมือนกับกิรินทั่วไปครับซึ่งผมก็ไม่ทราบนะครับว่าเพราะอะไรนะครับใครที่รู้นะครับว่าทำไมปลากิรินถึงโตช้ากว่าคนอื่นครับคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ นี่นะครับก็คือปลา โชวะจาก Sakai ฟิชฟาร์มซึ่งมีโครงสร้างที่ค่อนข้างนะครับโดดเด่นมากครับสำหรับผมนะ ผมไม่ทราบนะครับว่าคนอื่นมองยังไงแต่สำหรับผมนั้นคือพอมาเจอปลาชุดนี้นะครับคือมันหืม อันนี้คือปลาหกเดือนนะครับ ห้าถึงหกเดือนครับ ปลาที่เป็นแบบหัวหัวปลาเขาเรียกว่าหัวหัวปลาเนาะโครงสร้างใหญ่มากครับคือ หัวกะโหลกใหญ่นะครับ ตั้งแต่ปากเลยครับตั้งแต่ปากตั้งแต่หัวกะโหลกตั้งแต่ไหล่ไปจนถึงคีบกระโดงหลังไปจนถึง body ทุกอย่างไปถึงปลายหางโอ้ สวย perfect ครับ เป็นปลาที่ น่าเลี้ยงนะครับแล้วก็ อยากจะดูพัฒนาการจริงๆครับ ก็สำหรับท่านนะครับที่สนใจกับ โชวะนะครับอาจจะ เคยชินนะครับกับปลาโชวะที่มีฟาร์มที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นทำมา หลายๆฟาร์มที่มีความโด่งดังนะไม่ว่าจะเป็นไดนิชิอิซ่านะครับซึ่งทั้งสองฟาร์มนี้นะครับตอนนี้นะครับ Sakai นั้นได้นำ แม่พันธุ์จากทั้งไม่ว่าจะเป็นไดนิชิ อีซ่าหรือว่าโมโมทาโร่นะครับเข้ามา breed นะครับเข้ามาพัฒนาสายพันธุ์ที่ Sakai นะครับตอนนี้ Sakai นะครับพร้อมที่จะลุยปลาสายพันธุ์โชวะแบบเต็มรูปแบบนะครับ มาคอยดูกันนะครับว่า ปลาโชวะจาก Sakai ฟิชฟาร์มนั้นจะสวยงามขนาดไหนครับ และนี่นะครับก็เป็นตัวอย่างปลาที่ผม คัดเลือกจากบ่อเมื่อสักครู่นะครับขึ้นมาให้ชมนะครับก็หน้าตาจะประมาณนี้ครับอาจจะไม่ใช่ปลาที่ดีที่สุดหรือว่าสวยที่สุดนะครับแต่ว่าเป็นปลาที่ ผมชอบที่สุดครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่รู้นะครับว่าพี่ๆน้องท่านใดนั้นชอบหรือเปล่านะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับไม่ว่าจะ ยิงตรงมาที่ผมหรือว่าจะติดต่อไปที่ไทยนิปปอนฟิชฟาร์มครับได้หมดนะครับ และหนึ่งในนี้นะครับสมมตินะครับถ้าผมมีโควต้าที่จะซื้อปลาได้แค่หนึ่งตัวผมจะเลือกตัวไหน ถ้าต้องเลือกแค่หนึ่งตัวนะครับ ผมจะเลือกปลาตัวนี้ครับ เพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้นะครับ ที่ฟาร์มผมนั้นชิโร่นั้นมีน้อยมากครับมันมี <laughs> มีแค่ไม่กี่ตัวครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเลือกชิโร่ตัวนี้ และชิโร่ตัวนี้ครับ เป็นปลาชิโรอุซริจาก Sakai ฟิชฟาร์มที่เป็นลูกหลุดมาจากโชวะนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ปลาที่เขา breed เพื่อที่จะทำเป็นชิโร่นะครับ เป็นชิโร่ที่ไม่ได้เป็นชิโร่ inbreed นะครับ เป็นชิโร่ที่หลุดมาจากโชวะ นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นคือมีโครงสร้างนะครับ มีคุณภาพนั้นมาเต็มนะครับ แต่ว่า บังเอิญบังเอิญว่าแดงมีน้อยไปหน่อยนะครับ มีแต่ว่าจะถ้าสังเกตครับจะมีอยู่ตรงหัวอยู่นิดนึงนะครับ เป็นจุดนิดเดียว ซึ่งผมไม่สนใจนะครับ เพราะว่าจุดแดงตัวนี้ ถ้าปลาตัวนี้ดำมีการพัฒนาขึ้นมานะครับ ผมว่าปิดแดงไม่ดีแน่นอนครับ ผมจะไม่เก็บแดงไม่ดีนะครับสำหรับท่านที่สนใจปลาตัวนี้สามารถเข้ามาดูได้ที่ไทยคาร์ฟนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับเอโคแล้วก็ไทยนิปปอนฟิชฟาร์มนะครับที่ ที่เชิญไปดูปลาชุดนี้แล้วก็ทำให้ผมนั้นได้เห็นปลาโทไซชุดใหม่ล่าสุดของ Sakai ฟิชฟาร์มครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับเกี่ยวกับปลา Sakai ฟิชฟาร์มสามารถไปดูได้ที่ไทยนิปปอนฟิชฟาร์มซึ่งเป็นฟาร์มนำเข้าปลาจาก Sakai ฟิชฟาร์มแบบโดยตรงนะครับ แต่สำหรับพี่ๆน้องท่านนะครับที่สนใจ สไตล์นะครับการเลือกปลา ในแบบของผมนะครับ ก็สามารถมาดูปลาที่ไทยครับได้นะครับ จะมีทั้งหลักๆนะครับจะเป็นปลาจาก Sakai ฟิชฟาร์มแล้วก็มีปลาที่เป็นทางนิกาตาด้วยครับที่เป็นปลาวาไรตี้ต่างๆนะครับยังไงติดตามข้อมูลอัปเดตได้เรื่อยๆที่ช่อง YouTube ไทยครับนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ